สวัสดีค่ะ ขอกล่าวต้อนรับพี่น้องนะคะที่วันนี้อีกอาทิตย์หนึ่งที่เราได้มาเจอกันก่อนที่เราจะ เข้าสู่การประชุม นมัสการในบ่ายวันนี้ขอเรียนเชิญแพทย์หญิงวิลาวัลย์พวงศรีเจริญนะคะที่จะอธิษฐานเปิดการประชุมค่ะ
ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ สรรเสริญและขอบคุณพระองค์พระบิดาเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งและก็ผู้ทรงเป็นที่รักของพวกเราทุกๆคนในบ่ายวันนี้พวกเราได้เข้ามาเพื่อจะนมัสการพระองค์เราได้นำจิตใจของเรามาเพื่อจะเข้าเฝ้าพระองค์เราได้ ใช้เวลาในบ่ายวันนี้ในการที่เราจะนั่งลงเฉพาะพระพักตร์พระองค์ฟังเสียงซึ่งพระองค์จะทรงตรัสกับเราโดยผ่านทางการนมัสการโดยผ่านทางคำเทศนาพระบิดาเจ้าข้าในท่าบ่ายวันนี้มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งทำให้เราต้องอยู่ห่างจากพระองค์ไม่ว่าจะเป็นความบาปทั้งหลายที่ยังหลบซ่อนอยู่ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงเปิดเผยสิ่งเหล่านั้นในชีวิตของเราแต่ละคนที่เราจะสารภาพกับพระองค์และก็เข้าใกล้พระองค์มากยิ่งขึ้นพระบิดาเจ้าข้านำพาเวลาต่อไปที่ทุกๆเพลงที่เราจะร้อง หรือจะใคร่ครวญร่วมกันจะเป็นสิ่งซึ่งจะทำให้เราได้เห็นถึงพระคุณอันใหญ่ยิ่งของพระองค์เห็นถึงความสัตย์จริงเห็นความเที่ยงธรรมของพระองค์เห็นถึงความรักที่พระองค์ได้ทรงมีอย่างสม่ำเสมอในชีวิตของเราทุกๆคนพระบิดาเจ้าข้าเพื่อเราจะได้มีชีวิตอยู่ในการที่เราจะสรรเสริญพระองค์ต่อไปด้วยฝากเวลาต่อไปในการนมัสการการร้องเพลงการใคร่ครวญพระวจนะของพระองค์ทุกอย่างขอให้เป็นที่ถวายพระเกียรติยศแด่พระองค์แต่เพียงผู้เดียวอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ขอพี่น้องยืนขึ้นนะคะเราจะถวายเกียรติพระเจ้าผ่านทางพระธรรมนะคะ เราจะอ่านสลับนะคะผู้ชายอ่านก่อนนะคะแล้วก็ผู้หญิงในพระธรรมสดุดีบทที่33นะคะข้อ13ถึง22ค่ะ เชิญพี่น้องชายค่ะ
พระยาเวห์ทอดพระเนตรจากฟ้าสวรรค์พระองค์ทรงเห็นมนุษย์ทุกคน
จากที่ประทับพระองค์ทอดพระเนตรชาวแผ่นดินโลกทั้งสิ้น
คือพระองค์ผู้ทรงสร้างจิตใจของเขาทุกคนพระองค์จึงทรงล่วงรู้กิจการทั้งสิ้นของพวกเขา
กองทัพใหญ่ไม่อาจช่วยพระราชาให้รอดกำลังอันมากมายก็ช่วยกู้ไม่ได้
ม้าศึกเป็นภาพลวงตาว่าจะมีชัยกำลังมหาศาลของมันก็ช่วยให้รอดไม่ได้
ดูเถิดพระเนตรของพระยาเวห์อยู่เหนือผู้ที่ยำเกรงพระองค์เหนือผู้ที่หวังในความรักมั่นคงของพระองค์
เพื่อจะทรงช่วยกู้พวกเขาให้พ้นจากความตายและเพื่อให้เขามีชีวิตอยู่ได้ในยามขาดแคลนอาหาร
จิตใจของเราทั้งหลายรอคอยพระยาเวห์พระองค์ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์และเป็นโล่ของเรา
เพราะใจทั้งหลาย ของยินดีในพระองค์เพราะเราวางใจในพระนามบริสุทธิ์ของพระองค์
ข้าแต่พระยาเวห์ขอความรักมั่นคงของพระองค์อยู่เหนือข้าพระองค์ทั้งหลายตามที่พวกข้าพระองค์หวังในพระองค์ ขอพี่น้อง นั่งลงค่ะโอเค จากพระธรรมยอห์นนะคะพระเยซูตรัสกับสาวกอันเป็นที่รักของพระองค์ว่าแต่ถ้าเราบอกความจริงแก่ท่านว่าการที่เราจะจากพวกท่านไปเพื่อผลดีของพวกท่านถ้าเราไม่ไปองค์ที่ปรึกษาก็จะไม่มาหาท่านแต่ถ้าเราไปเราจะส่งพระองค์มาหาพวกท่านคือพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะสถิตกับผู้เชื่อทุกคนพระเจ้าพระบุตร เวลานี้นะคะก็ทรงประทับอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ทรงอธิษฐานเผื่อเราผู้เชื่อทุกคนนะคะ ก็ขอพี่น้องที่เราจะอธิษฐานถวายเกียรติพระเจ้าในบทเพลงแห่งชีวิตคริสเตียนด้วยกันนะคะ หน้าที่22สรรเสริญแด่พระเจ้าค่ะ
ข้าขอถวายเกียรติแด่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ พระองค์ได้ประทานพระบุตรเพื่อเป็นข้าไทยโดยยอมพลีพระชนไถ่บาปเราที่กางเขนเพื่อให้เราทุกคนทุกชาติหมดบาปหมดเวรสรรเสริญสรรเสริญแด่พระเจ้าด้วยยินดีสรรเสริญแด่พระเจ้าจงให้ชาวโลกยินดีเชิญมาเฝ้าพระเจ้าโดยพระนามพระเยซู ถวายเกียรติพระองค์ผู้ทรงเมตตาเอ็นดู ความ รอดอันสมบูรณ์เราได้เพราะโลหิตไทยผู้ใดเชื่อพระสัญญาจะรับชีวิตใหม่คนบาปจะเลวร้ายสักเท่าไรก็รอดได้พระเยซูประทานความรอดแก่ผู้วางใจ สรรเสริญสรรเสริญแด่พระเจ้าด้วยยินดีสรรเสริญแด่พระเจ้าจงให้ชาวโลกยินดีเชิญมาเฝ้าพระเจ้าโดยพระนามพระเยซู ถวายเกียรติพระองค์ผู้ทรงเมตตาเอ็นดู พระองค์สอนถึงสิ่งใหญ่ซึ่งได้ทรงกระทำยินดีที่พระเยซูพระบุตรเป็นผู้นำประหลาดใจนักหนาเมื่อเราเห็นพระเยซู เป็นผู้บริสุทธิ์ยิ่งใหญ่ซึ่งเราเฝ้าดู สรรเสริญสรรเสริญแด่พระเจ้าด้วยยินดีสรรเสริญแด่พระเจ้าจงให้ชาวโลกยินดีเชิญมาเฝ้าพระเจ้าโดยพระนามพระเยซู ถวายเกียรติพระองค์ผู้ทรงเมตตาเอ็นดู
พระเจ้ายิ่งใหญ่นะคะเป็นพระองค์ผู้ทรงสมควรที่จะได้รับการสรรเสริญเราถวายเพลงพระองค์ทรงสมควรด้วยกันค่ะ
พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ วันเวลาที่เปลี่ยนไป พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง มีความรักและเมตตาอยู่เสมอ ตัวเราอาจจะหวั่นไหว พระองค์ยังเหมือนเดิม เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ วันที่แดดจะแผดเผา ทรงเป็นเงาร่มเย็น เป็นความหวังเป็นทางรอดอยู่เสมอ คืนและวันที่เหน็บหนาว พ พระองค์อยู่ข้างเรา เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ
หลังจากที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงฟื้นคืนพระชนนะคะพระเยซูได้ตรัสถามซีโมนเปโตรซึ่งเป็นสาวกอันเป็นที่รักนะคะเป็นสาวกวงในของพระองค์ว่า เจ้ารักเรายิ่งกว่าสิ่งเหล่านี้จริงๆหรือนะคะ ถ้าเจ้ารักเรานะคะ พระเยซูตรัสว่าจงเลี้ยงดูแกะของเรานะคะ พระองค์ทรงหมายถึงแกะในที่นี้คือแกะที่เป็นแกะในคอกและก็แกะนอกคอกนะคะ จากเหตุการณ์ที่เมื่อ2 อาทิตย์ก่อนนะคะที่พี่สาวอันเป็นที่รักของดิฉันเนี่ยนะคะได้จากไปอยู่กับพระเจ้าอย่างกระทันหันทำให้ดิฉันคิดถึงข้อพระธรรมข้อนี้นะคะว่า พระเจ้ารักเราถ้าเรารักพระองค์เราจะต้อง ปฏิบัติตามคำสั่งของพระเยซูคริสต์นะคะให้เราไปหาแกะ เลี้ยงดูแกะในคอกและก็ แสวงหาแกะนอกคอกนะคะซึ่งพี่สาวในเวลานั้นเนี่ยแม้ว่าจะเจ็บป่วยนะคะแต่ท่านเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับดิฉัน ท่านประกาศพระกิตติคุณแม้เวลาที่ท่านเจ็บป่วยอย่างหนักนะคะท่านไม่ละไม่ให้เวลาผ่านไปนะคะประกาศพาคนไข้ข้างเตียงมารับเชื่อนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่กระทบความรู้สึกของดิฉันมากทำให้ดิฉันคิดถึงข้อพระธรรมข้อนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะถวายเพลงด้วยกันนะคะผ่านบทเพลงแห่งชีวิตคริสเตียนในหน้าที่260นะคะเราเป็นคนทำงานของพระเจ้า
เราเป็นคนทำงานของพระเจ้า พระองค์ยินดีร่วมงานกับเรา ช่วยนำวิญญาณที่หิวกระหายไปช่วยคนให้รอดพ้นอาบัติวิญญาณดวงเดียวมีค่าล้ำเลิศนำมาถวายแด่ผู้ประเสริฐและพระบิดาผู้ได้ประทานพระบุตรไถ่โทษให้พ้นจากมาร ไปเถิดไปยังโลกกว้างใหญ่เพราะพระองค์ทรงเรียกใช้ ไปทำการทุกค วันนี้ถ้าช้าเวลาไม่มีวันและคืนไม่คอยใครเลยเดือนและปีล่วงไปอย่าเชยรีบไป รีบไป รีบไปนำวิญญาณเรานำดวงวิญญาณไม่ยอมท้อถอยทำตามบัญชาไม่ต้องรอคอยไม่ยอมท้อแท้สัตย์ซื่ออดทนเพราะพวกเรามีอยู่แต่น้อยคน ธงไม้กางเขนโบกปลิวสวัยช่วยกู้วิญญาณให้รอดจากตายพระสุรเสียงตรัสสั่งบอกชี้ว่าให้เราไปทำงานวันนี้ ไปเธอไปยังโลกกว้างใหญ่เพราะพระองค์ทรงเรียกใช้ไปทำการทุกคนวันนี้ถ้าช้าเวลาไม่มีวันและคืนไม่คอยใครเลยเดือนและปีล่วงไปอย่าเฉยรีบไป รีบไป รีบไปนำวิญญาณวันคืนเดือนปีไม่รอคอยท่า ไม่รู้เมื่อไรจะสิ้นชีวา จงรีบแบกเคียวไปทำการเกี่ยวเสร็จแล้วรับมงกุฎแน่ทีเดียวทำไมจึงรอหลบหลีกอยู่ช้า คนกำลังตายทุกวันเวลา ไปเฝ้าพระเจ้าด้วยมือเปล่าหรือไม่นำวิญญาณอื่นถวายหรือ ไปเธอไปยังโลกกว้างใหญ่เพราะพระองค์ทรงเรียกใช้ ไปทำการทุกคนวันนี้ถ้าช้าเวลาไม่มีวันและคืนไม่คอยใครเลยเดือนและปีล่วงไปอย่าเฉยรีบไป รีบไป รีบไปนำวิญญาณ
พระเยซูตรัสว่าให้ไปเลี้ยงดูแกะของพระองค์ เราก็เป็นแกะของพระองค์นะคะ พระเยซูทรงสัญญาว่าพระองค์ทรงเลี้ยงดูเราดุจเลี้ยงแกะนะคะ เราจะไม่ขัดสนสิ่งใดๆเลยนะคะ เมื่อเราเป็นแกะในคอกของพระองค์ เราจะถวายเพลงด้วยกัน พระเจ้าทรงเลี้ยงดูนะคะ
พระเจ้าทรงเลี้ยงดู เราเรียนรู้ความรักพระองค์ นำเราไปริมน้ำสงบ ฟื้นวิญญาณของเรา พระเจ้านำก้าวไป เราไม่เคยขัดสนอะไร นำเราไปในทางชอบธรรม เพื่อพระนามพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตรายเราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตรายเราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระ องค์
แม้ในสมัยปัจจุบันที่เราต้องเผชิญกับความยากลำบาก เมื่อจิตวิญญาณเราหันสู่พระเจ้า จะทำให้เรามีศักดิ์ศรีนิรันดร์มากมายอย่างไม่มีที่เปรียบ ขอให้เรามีจิตวิญญาณที่กระหายหาพระเจ้า เหมือนพี่สาวของดิฉันกล่าวว่า ฉันไม่สามารถขาดพระคริสต์ได้แม้แต่วันเดียว นะคะขอให้เราที่จะใคร่ครวญผ่านบทเพลงจิตวิญญาณข้ากระหาย
จิตวิญญาณข้ากระหายพระเจ้าดุจดังกวางน้อยกระหายหาน้ำทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ ทรงเป็นโลกำบังที่เข้มแข็ง ทรงเป็นผู้เดียวที่ข้ารักเทิดทูน ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ จิตวิญญาณข้ากระหายพระเจ้าดุจดังกวางน้อยกระหายหาน้ำ ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ ทรงเป็นโลกำบังที่เข้มแข็ง ทรงเป็นผู้เดียวที่ข้ารักเทิดทูน ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระอง
ขอให้เราที่จะไม่เป็นผู้ที่ขอแก้ตัวนะคะขอให้เราอย่าถึงกับต้องจนมุมนะคะถึงจะยอมรับใช้พระเจ้า พระเยซูคริสต์นะคะทรงตรัสว่าเราเป็นผู้ซึ่งเราเป็นนะคะผ่าน seven statement ของพระเยซูคริสต์ได้แก่อะไรบ้างพระเยซูบอกว่าเราเป็นอาหารแห่งชีวิตเราเป็นความสว่างของโลกเราเป็นประตูสำหรับแกะเราเป็นคนเลี้ยงแกะที่ดี เราเป็นผู้ที่ทำให้คนเป็นขึ้นจากตายและให้ชีวิตแก่เขาเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตเราเป็นเถาองุ่นแท้นะคะซึ่ง ทั้ง7 statement ของพระเยซูคริสต์ที่ตรัสนั้นคือพระเจ้าทรงยืนยันเราผ่านสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้น ให้เราที่จะกล้าหาญนะคะที่จะออกไปทำงานของพระเจ้าเถิดนะคะเราจะถวายเพลงด้วยกันนะคะผ่านทางบทเพลงกิจการพระเจ้าได้เริ่มต้นไว้แล้ว
กิจการพระเจ้าได้เริ่มต้นไว้นั้น ไม่มีวันช้างันหรือหยุด พักไป กิจนั้นย่อมไม่ต้องพึ่งองค์ประการใดแต่จำเริญใหญ่จะพืชพันธุ์เป็นช่อพวง ดังนี้และงานก็เป็นเหมือนต้นไม้ ต้นสูงขึ้นไป รากก็ยัง ลึกลงและยิ่งพายุจะพัดกิ่งไม้ใบบงรากยิ่งยังลงไปยึดแน่น ในแผ่นดิน ดังนั้น อย่ากลัวที่พายุ ผ่านมา พระเจ้าบัญชาให้หว่านพืชโดยตรงและถ้า ต้นใดถูกทำลายลมฟาดลงเป็นไร พระทรงกระจายพืชให้แพร่ไป พระคริสต์อยู่ข้างฉัน พระองค์อยู่เบื้องหน้า ทรงอยู่ข้างหลังฉัน เป็นจอมราชา ทรงอยู่ภายใน ใจ เบื้องล่างและเบื้องบน ไม่ทรงทอดทิ้งใคร ห่วงใยปวงชน ทรงอยู่เบื้องขวาฉัน เบื้องซ้ายประทับอยู่ และรอบรอบตัวฉัน ป้องกันศัตรู ยืนอยู่หรือนั่งลง พระสถิตธรรมกลาง เมื่อยามนิทราทรงเป็นแสงสว่าง พระคริสต์อยู่ใน ใจ ดำรงในวาจา พระองค์ทรงห่วงใย เป็นนิจอัตรา ทรงเป็นนิมิตมัน ชีวิตจิตวิญญาณสำแดงองค์ทรงธรรม สุขสันต์ประทาน อาเมน